ยิ้มแต่นะหัวใจอย่าได้บึ้ง ยิ้มให้ซึ้งตรึงใจใบหน้าหวาน ยิ้มแต่นะยิ้มสู้หมู่ภัยพาน ยิ้มชื่นบานมวลมิตรชวนติดใจ หากคนเราได้ทุกอย่างดังที่คิด สิ้นชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน หากได้บ้างเสียบ้างช่างปะไร ได้เท่าไร ก็เท่านั้น แลท่านเอ๋ย อรุณสวัสดิ์ ยามเช้าเช้า <coughs> บรรดาญาติโยม ญาติธรรม ทุกคนทุกท่าน ชีวิตของเรา ผ่านอะไรมาเยอะคนโยม ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านทุกข์ผ่านยาก ผ่านความ ลำบากที่ ไม่สามารถจะบอกใครได้ แต่ละวันของชีวิต เราประสบพบเจอทั้งสิ่งที่สมหวังและไม่สมหวัง เราพบเจอกับสิ่งที่ไม่อยากจะเห็น ก็ต้องเห็น ไม่อยากได้ยินก็ได้ยิน ทุกอย่างไม่มีเหตุบังเอิญคนโยม เกิดจากเหตุจึงมีผล เช้าเช้า เพลียๆเหนื่อยๆ แทบไม่อยากตื่นขึ้นมานะโยมเนาะ <laughs> นอนดึกๆสุขภาพไม่ค่อยดี อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆบรรดาญาติโยมญาติธรรมทุกคนทุกท่าน ชีวิตของเรา เดินไปเรื่อยๆเราแก่ไปทุกวันทุกวันคุณโยม แล้ววันหนึ่ง เราก็จะ ไม่ได้แก่แล้วโยม เพราะเราได้ทิ้งร่างนี้ไปแล้ว ทิ้งร่างที่ ประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ เหมือนปู่ย่าตายายของเราที่ หมดลมหายใจไป แต่ก่อน คนเฒ่าคนแก่คนโบราณโบราณก็เหมือนพวกเราคนโยม ทำงานงอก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  ก็รักคนสวยคนหล่อ รักลูกรักหลาน แต่วันหนึ่งก็ต้องจากโลกใบนี้ไปทุกคนคนโยม คนโบราณ สูงหกศอก หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ วันหนึ่งทุกคนก็ต้อง จากโลกใบนี้ไป ไม่ว่าช้าหรือว่าเร็วคนโยมไม่ว่าจะอยากจากหรือไม่อยากจากทุกคนก็ต้องจากกันไป ความพลัดพราก เกิดขึ้นกับเราทุกคน ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชาย ทุกคนต้องประสบพบเจอ บ้างก็จากกันยามเป็นคนโยม บ้างก็จากกันยามตาย แต่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกคนก็ต้องจากกัน เขาไม่จากเราเราก็ต้องจากเขาคนโยม เขาไม่จากเราเราก็ต้องจากเขาเรา เราไม่จากเขาเขาก็ต้องจากเรา เพราะไม่มีใคร <coughs> ที่จะอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี ทุกคนก็มีเวลาจำกัดทุกคนนะ ดังนั้น อย่าได้มัว ชะล่าใจคนโยม ว่าชีวิตของเราเนี่ย จะสมหวังตลอดเวลาเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นอย่าตำหนิเรื่องแย่ๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา เพราะมันคือสิ่งที่เรา สิ่งที่ทำให้เราเข้มแข็งได้ถึงปัจจุบันนี้คุณโยม พระอาจารย์อายุเท่าไหร่ <laughs> โยมจะไปซื้อหวยอีกแล้วเหรอไม่ดีคุณโยมอย่าไปเล่นเลยนะ สี่สิบสี่นะโยมนะ เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านวันนี้มาช้า ใช่คุณโยม ก็ว่าจะทำคลิปเอานะไม่ได้มานั่ง เพราะมันเหนื่อย แต่ก็ยัง อ่ะสักหน่อยหนึ่งก็ยังดี มาช้ายังดีกว่าไม่มาอย่างเงี้ยโยม นะมาช้ายังดีกว่าไม่มานะโยมนะ เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านโยมสมิตาบุญบุตร <coughs> เช้าเช้าเนี่ย ยังไอนะคุณโยมนะ เช้าเช้าเนี่ยยังไออยู่ แต่พอสายๆไปมันก็หาย มันจะไอในช่วงเช้าเช้าคุณโยมแล้วก็ใช้เสียง เพราะตอนกลางคืนใช้เสียงเยอะ ตื่นเช้ามามันเลยไอ โอ้เมื่อวานไปหล่อพระมาเนาะสาธุที่วัดโบสถ์มาสาธุ เพราะฉะนั้นโยมคนเราเนี่ยล้วนมีเส้นทางแล้วก็วิถีชีวิตของแต่ละคนที่มันแตกต่างกันออกไป และเราก็มีเวลาแต่ละวันในชีวิต ที่เท่าเทียมกันคุณโยม ดังนั้นญาติโยมจงเรียนรู้แล้วก็แก้ไขตัวเองให้ได้นะ คอยพระอาจารย์ทุกเช้าพระอาจารย์เหมือนไม่สบาย นะเหมือนไม่สบายจริงคุณโยม แต่ก็ พยายามทำให้ดีที่สุดคุณโยม นะป่วยก็ตายไม่ป่วยก็ตายคุณโยมทำอย่างไรอะแต่ละวันของเราจะมีประโยชน์มากที่สุด ก็เลยคิดว่าเอาอย่างน้อยเนี่ยเอาธรรมะให้ญาติโยมทุกๆเช้า ธรรมะอาจจะไม่ได้เลิศเลอ แต่อย่างน้อย ทำให้โยมไม่อยากทำความชั่ว อยากรักษาศีลทำความดีก็ดีใจแล้วคุณโยม วันนี้ตอนบ่ายไม่ติดอะไรจะไปหาจ๋อนะ นะวันนี้ เพราะฉะนั้นโยมจงเรียนรู้และแก้ไขตัวเองให้ได้ เดินตามทางเส้นทางตัวเอง ชีวิตของตัวเราเนี่ยเป็นคนเลือกเองคุณโยม ดังนั้นต้องแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดก่อนนะ ไม่ยึดติดกับความทุกข์หรือว่าความสุข เพราะไม่มีอะไรอยู่กับเราเสมอไป ดังนั้นโยมจงบอกตัวเองเอาไว้ว่าฉันจะมีชีวิตที่ดี บอกกับตัวเองอย่างนี้คุณโยม <coughs> ฉันจะมีชีวิตที่ดี ชีวิตที่ดีเนี่ยคุณโยมเขาบอกว่า ยังไม่ละออนะ เดี๋ยวมาเยี่ยมจ๋อกับแม่ดวงเนตรจนดุลนะ ชีวิตที่ดีเริ่มต้นที่การยอมรับว่า ไม่มีใครสมบูรณ์แบบคุณโยม รวมถึงตัวเราเองการเติบโตคือการยอมรับข้อบกพร่องและก็พัฒนาตัวเอง อย่างค่อยเป็นค่อยไป บทเรียนที่สำคัญที่สุดเนี่ย ไม่ได้มาจากความสำเร็จคุณโยมแต่มาจากความล้มเหลวที่เราเรียนรู้และก็ลุกขึ้นมานั่นเอง ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีทุกอย่างที่ต้องการ ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีทุกอย่างดังที่เราต้องการ แต่มันอยู่ที่การรู้จักพอใจในสิ่งที่มี และพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองต่อไป อนุโมทนาโยมแม่สุภาพรถวายดาวสาธุเจริญพรโยมอัญชลี ญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ฝากแชร์ธรรมะเป็นธรรมทานคุณโยม นะ ตอนนี้เนี่ยแฮชแท็ก อาตมาภาพจะแฮชแท็ก จ๋อโอ้โมทนายมหนิงเคลลี่แซนเดอร์เดแซนเดอร์สันบริจาคผลไม้และค่าน้ำมัน นะสาธุโดยการส่งดาวมาห้าร้อยดวงสาธุ จ๋อขอรักพระอาจารย์มากครับสาธุคุณโยมนะ คุณโยม ก็ยังไงดีล่ะ อืม เออลืมละ นะ ก็เดี๋ยว จะไปเยี่ยมจ๋อนะนะดังนั้นเนี่ยญาติโยมทุกคนทุกท่าน โครงการดีๆจ๋อถือว่าเป็นทูตสื่อธรรมคุณโยม หลายๆคนมาฟังธรรมะเพราะว่าติดตามท่านประธานจ๋อ จะเรียกว่าท่านประธานจ๋อหลวงพ่อจ๋อพี่จ๋อเต้าอ้วนไข่ย้อยเรียกได้หมดคุณโยม นะ เรียกแล้วมันสบายใจ <coughs> หลวงพ่อไปเอาน้องกลับมาค่ะ อยากเอามาคุณโยมนะแต่มันติดอยู่ที่ว่าต้องทำให้ถูกต้องนะ ตามกฎระเบียบของกฎหมายไข่เด้งเออเรียกว่าไข่เด้งด้วยนะสาธุคุณโยม บางคนมาฟังธรรมะได้มาสวดมนต์ก็เพราะว่าจ๋อ ดังนั้นอาตมาภาพจะติดแฮชแท็กคนโยม จ๋อทูตสื่อธรรมนะ หลายคนได้มาฟังธรรมะนะก็เพราะว่าท่านประธานจ๋อนั่นเอง คุณโยม สิ่งที่เราคิดว่าเป็นความทุกข์ในวันนี้ มันอาจจะกลายเป็นบทเรียนที่มีค่าในวันข้างหน้าก็ได้นะ หลายๆคนนะเห็นเต้าอ้วนนะ เห็นจ๋อ ดูไลฟ์สดทุกวัน เดี๋ยวว่างๆจะไปเยี่ยมเดี๋ยวว่างๆจะไปเยี่ยม ปรากฏว่าวันหนึ่ง จะมาเยี่ยม จ๋อไม่ได้อยู่ที่วัดแล้วเนี่ยเห็นไหมโยมอะไรก็ไม่แน่คุณโยม อะไรก็ไม่แน่อย่ารอคุณโยม ดังนั้นเนี่ยอะไรที่มีความสุขทำไปเถอะโยม อะไรที่มีความทุกข์ทิ้งมันไปซะ เมื่อวานเห็นรอยยิ้มพระอาจารย์ตอนได้อยู่กับจ๋อหายห่วงค่ะสาธุ <laughs> ดิฉันก็มาฟังธรรมะก็เพราะท่านพระท่านจ๋อค่ะสาธุดูน้องทุกครั้งร้องไห้ทุกครั้งค่ะ <coughs> นะพระอาจารย์เหมือนพระ พระสังทำจัง <laughs> จ๋อคือหงอคงใช่ไหมโอ้ยสาธุคุณโยมสุริยา ถวายค่าน้ำมันหนึ่งร้อย วันนี้ช่วงบ่ายอ่ะกะว่าช่วงบ่ายคุยกับแม็กแล้ว เช้านี้ฉันภัตตาหารเช้างานงานบุญอธิงานหนึ่งเสร็จแล้วก็ไปไปเทศเทศเสร็จก็ฉันเพลอีกงานหนึ่งฉันเพลเสร็จมาติกาเสร็จก็ ว่าจะไปหาจ๋อคนโยม จะไปให้ได้ในทุกๆวันคนโยม นะนครนายกสระบุรีไม่ไกลคนโยมประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีไปนะ ไปกลับตีไว้เลยนะสามชั่วโมง นะก็จะไปเท่าที่เราจะจะปลีกเวลาได้นะ เพราะฉะนั้นการให้อภัยเนี่ย ไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นนะคุณโยมนะ คำว่าการให้อภัยเนี่ยจ๋ออยู่ตรงไหนของนครนายก จ๋ออยู่ตรงศูนย์ อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า พิมพ์เลยนะศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่านครนายกเมื่อวานหนูดูเกือบไม่จบ สงสารหลวงพ่อ <laughs> สาธุทุกคนโยมนะ สาธุสาธุ ตั้งแต่จ๋อนอนให้ให้หวีขนเนาะ นะก็รู้สึกว่าอุ่นใจนะ พระอาจารย์ติดต่อคุณกัญจนาศิลปอาชาท่านเคยช่วยช้างอ๋อก็ ดูดูใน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 เพจของโยมหนูนานะก็โยมหนูนาก็ติดภารกิจอยู่นะไม่สะดวกคุณโยมนะ <laughs> พระอาจารย์หน้าฟีดมีแต่จ๋อต้องกดไลค์รัวๆเพื่อจ๋อกลับวัดสาธุนะ <laughs> เคาะใจนะโยมนะสาธุสาธุญาติโยมทุกคนทุกท่าน คุณโยม การให้อภัยไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นนะ แต่เราทำเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ต่างหาก ทุกความสัมพันธ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ล้วนมีบทเรียนให้เราได้เรียนรู้เสมอคุณโยม การรักตัวเอง ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ย รักคนอื่นได้อย่างถูกต้องคุณโยม เราบอกว่ารักคนนู้นรักคนนี้แต่เราไม่รู้จักรักตัวเอง ก็ไม่ใช่แล้วนะโยม โยมก็จะรักแบบหลงหลง <coughs> โยมทองพันทักษิณสบายดีเนาะ เจริญพรญาติโยมนะ เมื่อวานในพระอาจารย์นะครับไปเล่นกับน้องจอมองแล้วชื่นใจสาธุคุณโยม <coughs> ญาติโยมอยู่ที่อยู่ในในต็อกต็อกคุณโยม ฝากไปกดติดตามในแอปฟ้าด้วยนะ เพราะว่าเวลาไปหาจ๋อไลฟ์สดเลยก็ตาม ก็จะไลฟ์ในแอปฟ้าคุณโยมชื่อว่าธรรมะสุขใจให้ปัญญา นะต็อกต็อกก็จะมาไลฟ์เฉพาะช่วงเช้าอย่างนี้ ต้องทำอย่างไรจะช่วยจ๋อกลับมาวัดคะก็กำลังทำอยู่นะคุณโยมนะโยมพี่ปุ๋ม The Hope Thailand ทำอยู่ หลายคนก็โทรเข้ามาจะช่วยมีตำรวจทนายต่างๆก็อนุโมทนาคุณโยม แล้วก็ต้อง อยากจะให้ประสานกับโยมพี่ปุ๋มนะโยมพี่ปุ๋มนะ The Hope Thailand มันจะได้เป็นไปในทางเดียวกัน ไม่ใช่คนนู้นก็ทำคนนี้ก็ทำมันก็จะมันจะอันนั้นเกินไปนะมันต้องทำไปด้วยด้วยกันคุณโยม นะ โยม ความกลัว มันเป็นเพียง เพียงแค่ความคิดคุณโยม บางทีความกลัวมันเป็นเพียงแค่ความคิดนะ แต่ความกล้า มันคือการลงมือทำทั้งที่ที่กลัวอยู่ <coughs> ชีวิตที่ดี ไม่ได้วัดจากจำนวนเงินในบัญชีคุณโยม ชีวิตที่ดีไม่ได้วัดจากจำนวนเงินที่มี หรือว่าเงินในบัญชีที่เราฝากอยู่ แต่ชีวิตที่ดีเนี่ย วัดกันที่คุณภาพของความสัมพันธ์และความสุขในใจคุณโยม บางคนรวยเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ย ตอนนอนมือยังเกยหน้าผากอยู่เลยอะ ตื่นขึ้นมาก็สะดุ้งกลัวหุ้นจะตก ตื่นนอนมาต้องรีบดิ้นรน ไม่มีประโยชน์โยม เพราะวันหนึ่ง เราก็ต้อง หมดลมหายใจไปอย่าไปคิดอะไรมากคุณโยม ทุกอย่างไม่ใช่ของของเรา วันหนึ่ง เราก็ต้องทิ้งทุกอย่างออกไป เรามามือเปล่าคุณโยม และเราก็จะไปมือเปล่าเหมือนที่เรามา ตอนนี้จ๋อมีเงินกองทุนแล้วจ๋อจะได้มีตังค์ทำบุญต่างๆสาธุโยมนะ ตอนนี้วัดหนองยาวใต้กำลังตั้งกองทุนคุณโยม นะ กองทุนหนึ่ง สวดมนต์ทุกวันอาทิตย์ นะจะไลฟ์สดนะไลฟ์สดสวดมนต์ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็น อาตมาภาพไม่สะดวกไม่อยู่ ก็จะให้พระลูกวัดนะเอาโทรศัพท์ตั้งไลฟ์เลยนะช่วงเย็นถือว่า มาร่วมสวดกัน นะญาติโยมที่อยู่ใกล้ๆก็มามาสวดด้วยกันนุ่งขาวห่มขาวมาสวดมนต์ทุกวันอาทิตย์ ที่วัดนะเสร็จแล้วทุกๆวันพระต้นเดือนคุณโยม อย่างเนี้ยต้นเดือนมีนาเนี่ย จะทำการแจกข้าวสาร นะก็จะประเดิมก่อนว่า หนึ่งร้อยถุงคุณโยม นะ แจกหนึ่งร้อยชุด ทุกๆวันพระต้นต้นเดือน อาตมาภาพจะแจก เงินกองทุนจ๋อนี่แหละ เงินกองทุนจ๋อนี่แหละ จะไปซื้อข้าวส่งข้าวสารต่างๆมาแจก นะเป็นโรงทานคุณโยม นะเป็นโรงทานก็ดีอะไรก็ดี นะเอาบุญให้จ๋อ โยมจันคำคำฟูนะช่วยค่าน้ำมัน สองร้อยสาธุนะ เพราะฉะนั้นนี่คุณโยม ถูกต้องครับอาจารย์ต้องไปในทิศทางเดียวกันสำหรับการช่วยเหลือจ๋อ สาธุคุณโยม นะป่านนี้จ๋อคงจะตื่นแล้วคุณโยม นะตื่นแล้วก็คงจะมองดูเฉยๆอะยังไม่ลุกไปไหนส่วนมากแต่เช้าขึ้นไปอยู่ โดยส่วนมากจ๋อประมาณสักหนึ่งโมงคุณโยมนะจ๋อถึงจะลงจาก สถานที่ คุณโยมเพ็ญศรีนะสาธุสาธุนะนะ ก็อยากให้จ๋อกลับบ้านคุณโยม แต่ว่ามันต้องเป็นไปตาม ข้อกฎหมายก็แล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่คุณโยมอธิบดีเนี่ยอยู่ที่ปลายปากกาของอธิบดีหรือว่าต่างๆคุณโยม นะอย่างพระอย่างคนผู้น้อยอย่างเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาคุณโยม ทุกคนก็เป็นไงก็ทำหน้าที่กินเงินเดือนเนี่ยแหละคุณโยม ไม่ว่าจะเป็น จะเป็นข้าราชการเมื่อว่าจะทำโรงงานทุกคนก็ทำเพื่อเงินเนี่ยคุณโยม นะ ก็ได้เงินเดือนมาก็เอาไปค้ำจุนครอบครัว นะ แต่อยู่ต้องทำอยู่บนความถูกต้องคุณโยมนะ นะสาธุโยมนะนะรอสวดมนต์หน้าจอเจ้าค่ะสาธุเอาเงิน เอาเงินจ๋อทำบุญเนาะสร้างบุญให้จ๋อสาธุโยมนะ นะ สาธุนะหลวงพ่อติดต่อคุณกันจอมพลังนะอ๋อ ก็ โยมมันมันหลายทางเกินไปนะบางทีก็ <coughs> บางทีเขาก็ไม่ได้รับเคสอย่างนี้นะโยมนะ เพราะเจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำผิดกฎหมาย เพราะโยม คุณกันจอมพลังอะไรเงี้ย เขาก็ไม่มาชนหรอกคุณโยม นะ เอาเข้าใจกันง่ายๆตรงนี้นะโยมนะ คือเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ทำผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณกันก็นอกจากคุณกันมีมีแสงว่าอย่างนี้นะคุณกันจอมพลังมีแสงเนี่ย เออที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ข้างบนสูงที่หนุนอยู่แล้วก็มาช่วยอย่างเงี้ย โอเคอย่างนั้นได้คุณโยมแต่จะจะให้อย่างคุณโยมกันจอมพลังมามันก็ ก็จะได้บางส่วนเท่านั้นเอง เพราะว่าทุกอย่างต้องทำให้ถูกกฎหมายคุณโยมถ้าจะเอาจอกลับอาตมาภาพจะทำให้แบบถูกกฎหมาย ในหลักตามความเมตตาธรรมคุณโยม นะสาธุคุณโยม เป็นกำลังใจให้จากประเทศฮอลแลนด์สาธุนะญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ก็อยากจะเอาเอากลับอยู่โยมแต่ว่าต้องใช้เวลานะ ดังนั้นโยมอย่าไปเสียเวลากับการพยายามเปลี่ยนคนอื่นนะ จงเปลี่ยน จงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นแทนคุณโยม โมทนาโยมที่ส่งของขวัญนะ เมื่อวานโอนบริจาคบัญชีพระอาจารย์สองร้อยบาทสาธุนะโมทนาคุณโยม เอาจ๋อไปทำไมคะ <laughs> โยม เนี่ยตกข่าวนะเนี่ย ทำไมเจ้าหน้าที่เพิ่งทำตอนนี้อ๋อ หลวงตาโทรคุณโยมนะหลวงตาท่านไม่รู้หลวงตาไม่มีเจตนาหรอกหลวงตาแกก็รักจ๋อเหมือนกันนั่นแหละ หลวงตาก็โดนกระแสเยอะ <laughs> นะก็ โทรไปเพื่อให้มาดูแลจ๋อให้ส่งหมอมาดูแลแต่ปรากฏว่า มีคนแจ้งปุ๊บเขาก็ได้ช่องคุณโยม ถ้าไม่มีคนแจ้งเขาก็ไม่มาจับหรอก ลิงเขาก็เยอะแยะมากมายสัตว์ที่เขาต้องดูแลก็เยอะแยะมากมายคุณโยม เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะโยมเนาะสาธุนะ เพราะฉะนั้นโยมไปไล่ดูนะไล่ดูหลังๆที่อาตมาภาพโพสต์คุณโยมเหตุเพราะอะไรเคยทำคลิปไปแล้วนะ คุณโยมความสุขที่แท้จริงเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่การเป็นคนที่ดีที่สุด แต่มันอยู่การอยู่ที่การเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง บางครั้งการปล่อยวางก็เป็นของขวัญที่ดีที่สุด ที่เราให้กับตัวเองนะ เส้นทางของทุกคนไม่เหมือนกันหรอกคุณโยม อย่าให้เปรียบเทียบความสำเร็จของตัวเองกับคนอื่น ความผิดพลาด ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้ที่จะเติบโต ดังนั้นจงอยู่กับปัจจุบัน อย่าให้อดีตมาทำร้ายใจ หรือให้อนาคตมาทำให้กังวล คำว่าไม่เป็นประโยคที่สมบูรณ์การปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่มันคือการดูแลตัวเองคุณโยม วันนี้พระอาจารย์ไปหาจ๋อไหม อย่างพี่พรสวรรค์นะไปหาจ๋อไหมเนี่ย ถ้าตอนบ่ายถ้าไม่ติดอะไรจะไปนะโยมนะแต่ตอนเช้านี่ติดยาวเลย <coughs> ต้องใช้เวลานานแค่ไหนบอกไม่ได้คุณโยมที่จะเอาจ๋อกลับนะ ความสุขอะ ไม่ได้รอเราอยู่ที่ปลายทางคุณโยม ความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าจ๋อจะกลับมาอยู่ที่วัด แต่มันอยู่ที่การมีความสุขระหว่างทางเนี่ย แม้จ๋อจะอยู่ที่ไหนแต่ว่าก็มีพยายามจะมีความสุขไปหาเขาคุณโยม ไปฮิวหัวใจจ๋อ พอเขาได้เห็นน่ะความคุ้นเคยโยม ปกติเห็นอาตมาภาพนี่โยม จะเดินมา เมื่อวานนั้นดีใจคุณโยม นะ อย่างพี่พรสวรรค์อย่าลืมไปเยี่ยมจ๋อด้วยนะ ไป ทีแรกคิดว่าจ๋อจะมาให้จับหรือเปล่าเพราะว่า มันยืนคุยกันจ๋อมันก็มานั่งฟังนะคุณโยมนะมานั่งฟังว่าเขาคุยอะไรกันเงี้ย โอ้นั่งกอดตุ๊กตาฟังคุณโยม ก็อืม แต่พอเข้าไปนะเมื่อวานดีใจคุณโยม ไม่คิดว่าจ๋อจะมา จะมาให้เกาเลยนะ นะ พอไปเกาสะดุ้งแรกๆสะดุ้งหลังๆมาเขาจะรู้สึกความคุ้นเคยความอบอุ่น ความสุขความอบอุ่นความไว้ใจ มันเกิดขึ้นแก่เขาคนเดียว เขาเกิดความไว้ใจไม่หวาดกลัวไม่เครียด เกิดความอบอุ่น อาตมาภาพเดินมา เขาก็จะเดินตามมาให้เกา นี่โยมจ๋อรู้ภาษานะ แล้วบอกเขาเขารู้ด้วย เรียกจ๋อนี่รู้ชื่อเลยรีบมาหาเลย แล้วบอกอ่ะพลิกสิลูก บางทีก็หงายท้องบางทีก็คว่ำเป็นลูกขนุนเงี้ย <laughs> ซื้อหวีให้จ๋อใหม่เจ้าค่ะ ไม่แน่ใจว่าเขาซื้อที่ไหนเนี่ยคุณโยมนะหวีที่แบบอาตมาภาพหวีเมื่อวานเนี่ย ไม่รู้ใครเป็นคนซื้อถวาย นะอาตมาภาพไม่รู้จะที่ซื้อคุณโยมอยู่แต่วัดนะ เพราะว่าถ้าไปตามห้างน่ะ บางคนก็บอกว่าเป็นที่อโคจรเป็นพระเดินห้างได้อย่างไรเงี้ย นะญาติโยมสะดวกซื้อซื้อส่งมาถวายก็แล้วกัน ดีใจที่เห็นพระอาจารย์ได้ยิ้มสาธุ <coughs> ใช่เอาธรรมะนะมาฮิวหัวใจตัวเองนะโยมเนาะ <coughs> ที่อยู่ใหม่ของจ๋อก็โอเคคุณโยมแต่มันเล็กโยมเข้าไม่ได้เขาอนุญาตเพียงแค่อาตมาภาพกับแม็กคุณโยม เมื่อวานแม็กแม็กแม็กเข้าไปหน่อยเดียวนะ พอจะให้เกาจ๋อไม่เอา ออกไปข้างนอกไปร้องไห้ข้างนอกดีใจ นะ <laughs> ไปนั่งร้องไห้ข้างนอกคุณโยมอืม แล้วก็เอาไอ้คลิปที่ตัวเองถ่ายเนี่ยไปตัดข้างนอก ควรจะเข้ามา <laughs> มันผูกพันคุณโยมผูกพันนะทีแรกเจ้าแม็กก็มาเฉยๆไม่ได้ ก็ไม่ได้รักจ๋ออะไรมากคุณโยม แต่ถ้าได้เข้ามาสัมผัสเขาเรื่อยๆเนี่ยโยมจะรักเขาเลย เออล่าตาภาพอยู่กับจ๋อมานาน หลวงตาท่านก็รักนะอยู่กับจ๋อมานานคุณโยมนะ ลองให้ตามเลยค่ะ ต้องสั่งในในต๊อกตอกเนาะโยมสั่งให้หน่อยนะ ครับสั่งไม่เป็นโยม ใช่โยมอยากให้พ่อเก่าเขารู้แต่พูดไม่ได้ถูกต้องคุณโยม เป็นความผูกพันใช่ เพราะฉะนั้นอยู่ความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเราอยู่ที่ปลายทางแต่มันอยู่ที่ว่าความสุขของเราอยู่ที่ระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินอยู่เนี่ยอย่าลืมขอบคุณตัวเองที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้คุณโยม แม้จะยากลำบากแค่ไหน เมื่อวานเนี่ยคุณโยม มาจากกทม เอาผ้าไตรมาด้วยคุณโยมเห็นไหม นี่อานิสงส์ด้วยนะเนี่ย คุณโยมจำชื่อไม่ได้แล้ว นะคุณโยมอุ้มผ้าไตรมาเลยคุณโยมนะอุ้มผ้าไตรมานะ แล้วมาบอกว่านี่คือผ้าไตรของจ๋อพระอาจารย์ อยากให้จ๋อเห็น นะเพราะอาตมาภาพก็ซื้อผ้าไตรส่วนหนึ่งของจ๋อแล้ว นะ รอจ๋อกลับมาเอาผ้าไตรนั่นแหละ ให้จ๋อ ได้อนุโมทนามันจะรู้ไม่รู้ก็ช่าง เสร็จแล้วจะเอาผ้าไตรเหล่านี้มีใครบวชพระบวชเณรก็จะเอาให้เขาเอาผ้าไตรเนี้ยไปบวชคุณโยม จะถวายผ้าไตรเขาฟรีเลยอย่างเงี้ย จ๋อก็จะได้บุญนะโยมเนาะนะอนุโมทนาด้วยกันแล้วกัน พรุ่งนี้วันนี้ถ้าไปเนี่ยจะเอาเสื่อไปด้วย เอาผ้าปูของจ๋อไป หลวงพ่อจ๋อจำเสียงพระอาจารย์ได้ค่ะเนาะแต่เพียงแค่ว่างอนนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะงอนนิดหนึ่งคุณโยม เมื่อวานน้ำตาไหลเพราะดีใจค่ะสาธุ ร้องไห้ทุกครั้งที่ดูคลิปหน้าช่องของพระอาจารย์ค่ะโอ้โห โยมพี่พรสาธุ เขาซื่อสัตย์มากค่ะสาธุคุณโยมตอนนี้สัญญาณระฆังดังแล้วคุณโยมอาตมาภาพจะต้องลงไป ฉันเช้างานบุญอาทิตย์นะ แล้วก็ ถ้าจะไปเยี่ยมจ๋อ เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดคุณโยมจะไปไลฟ์สดนะ ก็อนุโมทนาญาติโยมทุกคนทุกท่านกันแล้วกัน รับพรคุณโยม สุขใดล้ำธรรมใดเลิศพรใดประเสริฐก็จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านธรรมะสุขใจปัญญาขอเจริญพร เชิญพรนะโยมนะสาธุจ้ะ